ผู้ใหญ่บ้านออกมาแฉเอง ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปดูดอกซากุระกับลูกๆ อีบัวตมก็พาคนมาขนของมีค่าโฉนดที่ดินออกจากบ้านหมด มันจะเอาแม้กระทั่งทองคำของผู้ใหญ่บ้าน โชคดีที่มันไม่รู้รหัสเซฟ แต่มันก็โง่ คิดว่าเซฟมันงัดได้ เลยพยายามแต่งัดไม่สำเร็จ คนแบบนี้มันควรมีที่ยืนในสังคมเหรอ เวรกรรม มันเห็นผลคาตานะ ไม่ชาตินี้ ก็พรุ่งนี้ ตาจ้อย แกก็พูดในไลฟ์อยู่นะ เรื่องนี้ ชั่วจริงๆ ถ้าทำกันถึงขนาดนี้ ใจเธอมันไม่ดี เปรียบได้ ฉันทำไมโกรธเธอ จริงๆ โกรธแทนผู้ใหญ่บ้านนะ ฉันสงสารเขา ที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรอยู่บ้าง กับครอบครัวเธอ หญิงร้ายและแรงยิษยาที่สุด ตาจ้อยอดทนเหลือเกิน แรกๆ ไม่กล่าวถึงความขโมยของนาง คนทั่วไปก็เข้าใจว่านางมีแค่พลังบวก แต่นี่ซับซ้อนร้อยกว่าความเป็นมนุษย์ สุดๆ บุญของผู้ใหญ่บ้านแล้ว ที่ตัดสินใจเดินออกมา สงสารตับใจ ชั่วมาก ไม่รู้จักพอ เขาไม่อยู่กับตัวเองแล้ว คงจะไม่ให้เขาเหลืออะไรติดตัวเลยสินะ พยายามสุดๆ เช่นทุกวันนี้ พยายามมากเพื่อจะเอาของเขามาเป็นของตัวเองหมดทุกอย่าง ที่สุดของที่สุด คงจะรู้ตัวว่าเขาไม่เอาแล้ว เลยกะขนของมีค่าเอาไปให้หมด แล้วยังมีหน้ามาไล่ด่าเขาซ้ำเรื่องที่ดิน โดยที่ตัวเองมีส่วนผิดทุกเรื่อง แบบนี้เรียกลักทรัพย์ไหมคะ ไม่คิดเลยว่าจะร้ายได้ขนาดนี้ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็เงียบอยู่ได้ สมควรจับตั้งแต่แรกที่รู้ว่าของหายแล้วนะ เวรกรรมมีจริง คนผิดศีลมีแต่วันจะตกต่ำอย่างเดียว ไม่มีวันเจริญขึ้นหรอก เปิดมันให้หมด คนแบบนี้ อย่าให้มันมีหน้ายืนอยู่ในสังคม ขอคำสั่งศาลให้ที่บ้านไม่ต้องมีคนอยู่ จนกว่าศาลจะพิพากษาเสร็จสิ้น จะได้ไหม เพราะผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของน่าจะทำได้ ปิดประตูไว้เลย เห็นติ่งนางบอกว่าศาลจะตัดสินให้เวลา 4-5 ปี แต่เราว่าไม่เกี่ยวหรอก ถ้าทนายตามเรื่องนี้ก็ตัดสินไว เราและครอบครัวก็เคยฟ้องร้องเรื่องที่กับญาติ ใช้เวลาราว 2-3 เดือน ก่อนอื่นต้องฟ้องผีก่อน เพราะเจ้าของที่คือยาย ให้ตายไปแล้ว พอฟ้องเสร็จก็ฟ้องน้าต่อ ซึ่งน้าชายเป็นคนจัดการมรดก แต่น้าและลูกๆ หาเรื่องจะไม่แบ่ง ตอนป้ากับแม่ขอให้แบ่ง เพราะพวกแกอายุมากแล้ว กลัวตายก่อนได้แบ่งลูกๆ แต่น้าชายบอก กูยังไม่พร้อม ทั้งๆ ที่ป้าอายุ 90 แล้ว ช่วงกำลังฟ้องร้องป้าก็เสีย ลูกป้าเลยต้องฟ้องผีอีกรอบ แต่ก็ใช้เวลาไม่นาน สรุปพวกเราชนะคดีแบ่งกันเรียบร้อย อยากทิ้งผัว อยากขนทรัพย์สินไปเสวยสุขกับพลังบวก ต่อไปนี้ให้กรรมมันทำหน้าที่ของมัน อยู่กับตาจ้อย มีแต่ความเจริญ เลวเกินคำบรรยาย ถ้าเลวแบบนี้ ขออย่าให้ตายง่าย ให้เวรกรรมสนอง ทรมานมันให้ตายทั้งเป็น ตาแกแสนดี ประเสริฐ ทำกับคนดีๆ แบบผู้ใหญ่บ้าน แต่ไปยก ไอ้หัวควาย ให้ไอ้ชาวเกาะกำลังหลง จะทรมานกับการหลงควาย คนนี้แหละ ผู้ใหญ่บ้านหากิน ยังไงแกไม่เคยคิดร้ายกับใคร แกก็เจริญอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้ทั้งร้ายทั้งน่ารังเกียจ ไม่ควรสนับสนุนให้อยู่ในวงการ เกลียดมันมากเลย แต่ก่อนไม่เกลียดนะ ทุกวันนี้โคตรเกลียด ตั้งแต่มันไม่ให้เด็กๆมาหาพ่อเขาแล้ว ยังจะอยากได้สมบัติเขาอีก ใครได้มันไปทำเมีย จะสวยมากๆเลยนะ ตลอดเวลาตาจ้อยเจอเรื่องแบบนี้มา มีแต่คนว่าให้เขาทำไมไม่กลับมาเป็นครอบครัว แต่เขาก็ไม่เคยพูด เพราะกลัวลูกจะรับรู้เรื่องไม่ดี เขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดมาตลอด แต่เธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง โดยการไม่ให้ตาจ้อยเจอลูกๆ และให้ทุกคนบล็อกทุกช่องทาง อีกเขา เฉพาะนั้นเธอก็ต้องเจอกับสิ่งที่เขาไม่อยากพูด แต่เธอบังคับให้เขาพูดเอง ทางเรื่องมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว เพราะตัวอีเบี้ยวคนเดียว เพราะอดีตที่อยู่ด้วยกันมา น้อยนะที่ผู้ใหญ่บ้านจะมีปากเสียง แต่ฝ่ายหนึ่งขึ้นเสียง เอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ เยอะกว่านี้ พฤติกรรมที่มันทำกับผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ใหญ่บ้านแกไม่อยากให้ครอบครัวแตกร้าว แกยอมมันมาตลอด จนทุกวันนี้มันใช้นิสัยเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันมา ใช้กับผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใจอ่อนไม่ตามใจเหมือนเดิม เพราะมันทำผู้ใหญ่บ้านเจ็บแสบ มันยังไม่หยุด ทั้งสองจะทำใส่ตาจ้อย แต่ทุกครั้งที่มันทำใส่ ทุกก็ไปตกที่มันเอง พวกมันทำโน้นทำนี้ สร้างนู่นสร้างนี่ แต่มันก็แตกสลายเอง ฉันรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาผ่านจุดนั้นมาเยอะแล้ว สมัยนั้น เขาเป็นผัวเมียกัน ทำไมรหัสเซฟเขาจะไม่รู้หมกมาก แต่คงเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านแกคงเปลี่ยนรหัสเซฟก่อนไปญี่ปุ่นอย่างแน่นอนเลย เพราะแกรู้ว่ามันมีนิสัยและพฤติกรรมอย่างไร รอดูผลกรรมเหอะทุกคน ครอบครัวลิเกมันก็ไม่ธรรมดา ดูแล้วไม่นานชิบหายทั้งเบี้ยวทั้งครอบครัวลิเก ทำด้วยใจ จริงๆหรอ ตอนรักกันก็รักนะ ตอนนี้ใจร้ายใจดำกับผู้ใหญ่มาก คนอย่างผู้ใหญ่บ้าน ถ้าไม่เหลืออด เหลือทน มันไม่ชั่วจริงๆ ก็คงไม่ถึงกับเกลียดเข้ากระดูกดำแบบนี้ แต่นี่คงโดนมาเยอะ แบบนี้สินะ ถึงทำให้กลับไปหากันยาก ข่าวนี้ต้องยกนิ้วให้ผู้ใหญ่บ้านนะ แกสุดยอดที่กล้าเดินออกมาจากจุดนั้น ผู้หญิงนอกใจผัว นี่คือจุดเริ่มต้น ผู้ใหญ่บ้านถึงการพูดเขาจะเหมือนผู้หญิง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาฉลาดรอบคอบทุกเรื่อง ทั้งที่อายุแค่นี้ แล้วเรื่องอะไรต้องมาถูกสวมเขา แถมเมียก็ไม่ง้ออีก สาวเบี้ยวหมดรักผัว อันนี้เข้าใจได้เลย ไม่ง้อแม้แต่นิดเดียว แล้วเรื่องอะไรต้องยอม ให้คุณมึงคนที่ทำร้ายความรักความรู้สึกผัว และทำลายคำว่าครอบครัวด้วย ทำไมเขาต้องยอม ฝั่งนั้นตักกะแบบว่า จะให้อีเบี้ยวดีให้ได้ทุกเรื่อง งงมาก เขาซื้อที่บ้านในขณะที่อยู่กับลูกกับเมีย ถ้าความสัมพันธ์อย่างดี คือเขาก็ทำเพื่อลูกเมีย แต่คนที่ทำให้เขาไม่อยากอยู่ เพราะนอกใจผัว ก็ไม่ใช่เรื่องดีแล้วไหม คนเราเลิกกันไป ก็เป็นคนอื่น ในเมื่อคุณมึงไม่ง้อพ่อของลูก คุณมึงก็ไม่ควรสนใจของเขาค่ะ ตั้งสติด้วยนะ แล้วแต่กี้ไปเจอคลิปเก่าตอนเริ่มสร้างบ้าน ผู้ใหญ่บ้านถือกล้องไลฟ์สด อีเบี้ยวอยู่หน้ากล้อง FC ฝั่งนั้นเม้นว่า เบี้ยวมีแต่พยายามปกป้องผู้ใหญ่บ้านตลอด นี่เลยไปคอมเมนต์บอกติ่งแตกทั้งหลาย ในคลิปไม่มีตรงไหนที่เบี้ยวปกป้องผู้ใหญ่บ้าน ในคลิปการที่ผู้ใหญ่บ้านพยายามให้เบี้ยว พูดว่าเงินผู้ใหญ่บ้านสร้าง 100% เธอพูดสิ นั่นนี่จะได้มีคนมาว่าฉันอะไรอีก ประมาณนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าว เพราะตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านโดนคอมเมนต์ว่าให้อีแก่จ่ายอะไรประมาณนี้ แต่การที่อีเบี้ยวตัดบทพูดตอบในคลิปว่า ไม่จำเป็นต้องพูดหรอก คนมันอยากจะว่ามันก็หาเรื่องมาว่าให้เหมือนเดิม อะไรนั่นมันสื่อถึงเห็นได้ชัดเลยว่า ไม่อยากพูด เพราะกลัว ผู้ใหญ่บ้านได้ดีกว่ามัน ขณะตอนเป็นผัวเมียกันนะ